ไม่ต้องกลัวนะอุ๋งอิงเดี๋ยวเราไม่ทันนะ
แม่คะนั่นรถของคุณพ่อค่ะ
แป๊บนึงนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ คุณคือภรรยาของพี่อติเหรอคะ
หลังจากแต่งงาน รอบตัวสามีฉันก็มีผู้หญิงทั้งเก่ง ทั้งสวยอยู่รอบตัว
ใช่ค่ะ แล้วคุณคือใครเหรอคะ
ฉันเป็นเลขาคนใหม่ของพี่อติอะค่ะ ชื่อพอร์ต
สวัสดีค่ะอุ๋งอิง สวัสดีพี่เขาเลยลูก
สวัสดีค่ะ
ไม่คิดเลยนะคะ ว่าคุณมุกจะแต่งตัวเชยขนาดเนี้ย ดูไม่เหมาะสมกับพี่อติเลยอะ ตอนแรกพอดก็นึกว่าจำคนผิด น้องอุ๋งอิงใช่ไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะ หน้าเหมือนพี่อติมากเลย
แล้วพี่อติล่ะคะ
วันนี้เรามีนัดคุยกับลูกค้าค่ะ แกเข้าไปก่อนละ
ค่ะ
ยังไงเนี่ยคุณมุกพาอุ๋งอิงกลับก่อนได้เลยนะคะ วันนี้เรามีนัดคุยกับลูกค้าคนสำคัญ น่าจะมีดื่มกันถึงดึกอะค่ะ แต่ว่ารับรองนะคะ ว่าพอจะไปส่งคุณอติถึงบ้านอย่างปลอดภัย
อุ๋งอิง เดี๋ยวเราไปรอคุณพ่อกันที่บ้านกันนะคะ
ค่ะ
มาขี่หลังแม่ดีกว่า เดี๋ยว 1 2 3 กินเหล้าหึงเลย พี่อติ ทำไมถึงเมามาแบบนี้ล่ะ ไหนบอกว่าจะพาเลขาไปเจอลูกค้าไม่ใช่เหรอคะ
มุกหมายถึงพอสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันเนี้ยพอสช่วยพี่ดื่มหลายแก้วเลยนะ
เหรอคะ ทำไมพี่อติไม่เคยพูดถึงคนที่ชื่อพอสให้มุกฟังเลยอะ พี่อติว่าคุณพอสเขานิสัยยังไงเหรอคะ
พอดก็ มีความสามารถดี แต่ก็ ไม่ได้สนิทอะไรกันหรอก พอดีว่าบริษัทหาเลขามาให้พี่น่ะ แค่ ทำงานด้วยกันแค่นั้นแหละ
งั้นเหรอคะ เออพี่อติพอดีว่ามุกอะสั่งนมลูกไว้แต่ว่าเขียนที่อยู่ผิดอะเขาไปลงที่บริษัทให้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ เดี๋ยวมุกไปเอาเองก็ได้ค่ะ พี่อติจะไม่อาบน้ำหน่อยเหรอ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าลูกคุณพอดกับคุณอติเนี่ยจะโตขนาดนี้ สวยทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะคุณอ้ำ หาสามีทั้งทีเนี่ยก็ต้องหาที่อายุเยอะหน่อย จะได้ดูแลเราได้
ความคิดดีมากเลยค่ะคุณพอด
คุณอ้ำครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอติ
คุณอ้ำ นี่คุณมุกนะครับ เป็นภรรยาของผมเองครับ
แม่คะ
อ๋อคนนี้เองสินะคะภรรยาของคุณอติ พี่เนี่ยมึนจริงๆเลย ยิ่งแก่ยิ่งจำอะไรไม่ค่อยได้ คือที่มาเนี่ยมีธุระคุยด้วยนิดหน่อยอะค่ะ แต่ ที่บริษัทพี่นัดประชุมด่วน เดี๋ยวเราค่อยนัดกันใหม่นะคะ
ไม่เป็นไรเลยครับคุณอ้ำ ได้เลยครับ
ขอตัวกลับก่อนนะคะ
สวัสดีครับผม
พี่มุก อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ พอทำงานเป็นเลขาของพี่อติ ส่วนมากก็มีลูกค้าชอบเข้าใจผิดแบบนี้แหละค่ะ แต่จะว่าไป ที่เขาชอบเข้าใจผิดกันเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่าพี่อติมีหน้าที่การงานที่ดี แถมพอดก็ยังสาวยังสวย เขาคงคิดว่าเหมาะสมกันมั้งคะ อีกอย่าง คนเขาจะเข้าใจผิด ก็เรื่องปกตินะคะ
ถ้าคนอื่นเข้าใจผิดเนี่ย คุณพอสก็ควรอธิบายให้มันชัดเจนสิครับ แต่ทำไม ผมรู้สึกว่าคุณพอสอธิบายไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
คุณอ้ำเขาเป็นลูกค้าเรานะคะ พอดเกรงใจเขาอะค่ะ พอดไม่กล้าขัด อีกอย่างเนี่ยพอดก็ไม่ทำอะไรพี่อติเสียหายนะคะ คุณมุกเนี่ยเป็นแค่แม่บ้าน เลี้ยงลูกไปวันๆคงไม่เข้าใจสังคมการทำงานหรอกค่ะ อีกอย่างเนี่ย พอดก็มั่นใจนะคะว่าพอทำได้ทุกอย่าง
งั้นดีเลยครับ คุณพอสสามารถทำทุกอย่างได้ใช่ไหม ตอนนี้ ถึงเวลาที่อุ๋งอิงต้องดื่มนมครับ คุณพอช่วยไปชงนมให้ผมหน่อยสิครับ
พี่อาติ พอชงนมไม่เป็นหรอกนะคะ ให้พอไปซื้อนมกล่องให้ไหมคะ ง่ายแล้วก็สะดวกกว่า
อุ๋งอิงแพ้นมวัวครับ และที่ผ่านมาผมก็ให้อุ๋งอิงดื่มนมพิเศษเท่านั้น คุณพอสคงไม่รู้สินะครับ ว่ากระเพาะของเด็กเนี่ย มันเซนซิทีฟมาก จะให้เปลี่ยนนมกระทันหัน มันไม่ได้นะครับคุณพอส ก็เหมือนกับแม่ ลูกจะรักแค่แม่ของเขาแค่คนเดียว เปลี่ยนแม่ไม่ได้ครับ
คุณมุกโชคดีจังเลยค่ะ ที่มีสามีดีขนาดนี้ ทำงานก็เก่ง ดูแลครอบครัวก็ดี
มันเป็นหน้าที่ของผมครับคุณพอส ถ้าที่ผ่านมา มุกไม่ส่งผมเรียนหนังสือจนจบปริญญาโท ตอนนี้ผมก็อาจจะเป็นขอทานอยู่ข้างทางก็ได้ และที่คุณมุกทำ ก็เพื่อทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่ออุ๋งอิง แล้วก็ทำเพื่อผม ผมไม่มีทาง ทำให้มุกเสียใจเด็ดขาดครับ
คุณมุกเนี่ย น่าสงสารจังเลยนะคะพี่อติ
หนึ่งคำก็พี่อติ สองคำก็พี่อติ ผมว่าคุณพรไม่ควรเรียกผมว่าพี่นะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่พี่ชายของคุณพร
ขอโทษค่ะผู้จัดการ
และต่อจากนี้ไปไม่ต้องเรียกผมว่าผู้จัดการนะครับ เพราะผมจะยื่นคำขอกับบริษัท ว่าผมต้องการเปลี่ยนเลขา และวันพรุ่งนี้ไปเซ็นใบลาออกได้เลยครับ ยืนอยู่ทำไมครับ เชิญครับ ประตูอยู่ทางนู้น เชิญ
และอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกันค่ะ ที่เสียเลขาเก่งๆอย่างฉันไป
พี่อติ ไหนบอกว่าเลขาคนนี้เขามีความสามารถไงคะ ทำไมถึงไม่ให้เขาทำงานต่อล่ะ
ใครเป็นพี่ของคุณครับ ผมเป็นสามีของคุณต่างหาก เรียกผมว่าที่รักสิ และอีกอย่างผมว่าเขาควรใช้ความสามารถของเขาตอนทำงานมากกว่าครับ ไม่ใช่มาใช้กับเรื่องส่วนตัวของผม เพราะว่าโลกของผมเนี่ย มันแคบ มันสามารถรับมุกไว้ได้แค่คนเดียวครับ
รับหนูไว้ด้วยอีกคนนึงได้ไหมคะ
ได้สิคะ
ยังไงซะ ฉันก็ไม่ยอมให้เพื่อนฉันรู้ตัวตนที่แท้จริงของฉันหรอก
โอ๊ยเปียกหมดแล้วเนี่ยโอ๊ย
ไอ้ทางนี้
เฮ้ย แก โอ้เปียกหมดแล้วอ่ะ
อุ้ย
ฉันขอโทษนะที่มาสายอ่ะคือกว่าฉันจะออกจากบ้านหลังนั้นได้นะเลือดตาแทบกระเด็นอีเจ้านายบ้านนั้นไม่ยอมให้ฉันออกไปไหนเลยใช้งานฉัน24 ชั่วโมงเลย แกรู้ไหมว่าฉันเกลียดคนรวยเพราะสาเหตุนี้แหละ แล้วไม่ใช่เกลียดธรรมดาด้วยนะเกลียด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 มากไอ้พวกมีเงินแล้วใช้แต่อำนาจอะรู้ไหมวันๆฉันต้องทำงานอะไรบ้างทั้งกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าเช็ดกระจกดูดฝุ่น ตัดหญ้า แล้วก็ล้างจานอะแก คิดดูดิใช้งานฉันเยอะขนาดนี้อะ จะให้ฉันทนไปได้ยังไงหรอก
เนอะ ไอ้พวกคนรวยนี่นิสัยไม่ดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่
ทำไมต้องใช้งานแกหนักขนาดนั้นด้วยอ่ะนี่เป็นแม่บ้านหรือว่าเป็นลูกสาวเขากันแน่นะคะนี่ถ้าแกหางานใหม่ได้น่ะฉันว่าแกลาออกเลยนะไม่ดีต่อสุขภาพหรอก
ใช่แน่นอนฉันลาออกอยู่แล้วฉันไม่ยอมทนโดนจิกหัวใช้อย่างนี้หรอก
แกโมโหหิวแน่เลยอ่ะใช่ไหมหิวไหมไปหาอะไรกินกัน
หิวหิวมาก หิวมาก
กินอะไรดีอ่ะ
ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวลุงเดฟ ฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อลงที่อ้วนๆใช่ปะ
ใช่ ดูคนนั้นแหละแกน่ารักดีนะกลมๆ ตัวคลิปตุ๊กตาเต็มเลยอะ แก จำได้ไหมสมัยก่อนเนี่ยแกชอบผลาญเงินอะเอาตังค์มาเล่น Care Bear หมดเลยคีบก็ไม่ได้เสียดายตังค์
ก็มันน่ารักนี่นะดูดิดูดิ
อยากได้แต่ก็เสียดายตังค์อะ
ลองนี่ลองนี่
อุ๊ยอะไรอะ
ลองเปิดดูดิ
สีมันดูคุ้นตามากอะ
อุ้ย
นี่มันชุดแบรนด์เนมที่ฉันเคยอยากได้นี่หว่า
ใช่ฉันจำได้อุ้ยใหม่ด้วยอะไอ้ฉันว่าเขาอาจจะ ใส่ไม่ได้หรือเปล่าเขาเลยมาทิ้งไว้ตรงนี้อะ แกเอาไปดิมันใหม่อยู่เลยนะ
ฉันว่าคนที่เอาชุดนี้มาทิ้งนี่ มันต้องเป็นไอ้พวกคนรวยๆแน่เลยที่ไม่เห็นคุณค่าของเงินอะซื้อมายังไม่ทันเก่าเลยก็ทิ้งแล้วอะไม่ได้มีตำหนิอะไรเลยด้วยอะ โหใช้เงินอย่างกระเสกกระดาษพวกคนรวยมันน่ารังเกียจจริง
ฟ้า น้ำสองขวดเนี้ยพี่เอาทิ้งนะ
อ๋อค่ะ
แล้วบนโต๊ะอะมีอะไรที่ต้องทิ้งอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเค นิว น้ำก็กินไม่หมด สรุปจะกินน้ำอยู่ไหม โอเค ขวดเนี้ยทิ้งนะ เฮ้ย หนังสือสองเล่มนั้นอ่ะอ่านอยู่ไหมถ้าไม่อ่านอ่ะเอาไปบริจาคไหม หยิบให้หน่อยดิ ขอบคุณครับ โอ้ป๊อปทำไมโต๊ะมันรกขนาดนี้กล่องนั่นน่ะกับขวดน้ำอ่ะทิ้งไหม
ทิ้งครับ
นะ ฮัลโหลครับบอส เสื้อผ้าแบรนด์เนมพวกนี้แล้วก็หนังสือกับตั๋วแบ็คพิงค์บอสจะให้ผมไว้ตรงไหนครับ
ตอนนี้นายอยู่ไหนอะ
อ๋อผมอยู่ตรงตู้คีบตุ๊กตาครับบอส
อ๋องั้นนายก็เสียบไว้แถวนั้นแหละ
โอเคครับ
แต่ถึงเขาจะเป็นอย่างนั้นน่ะมันก็คุ้มเราหรือเปล่านี่ไงเราได้ของมาด้วยเนี่ยเห็นไหมของดีมากเลยอ่ะแกเอาไปเหอะฉันว่าเหมาะกับแกดีนะสวยด้วย
ฉันว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันเหมาะกับแกมากกว่าแกเอาไปเถอะ
เอาอะไรเล่าตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวจะตายฉันเอาตัวฉันยัดเข้าไปไม่ได้หรอกแกนั่นแหละใส่ได้สวยพอดีเลย
ตัวเล็กเหรอ
โอ้
งั้น ฉันเอาไปใส่ที่คาเฟ่ดีกว่า วันเสาร์เนี่ยเราไปคาเฟ่กันไหมมุก
ได้สิ
อะไรอะ อะไร Blackpink เฮ้ย ตั๋วคอนเสิร์ต Blackpink
จริงเหรอ แกดูนี่ดิ
หมดอายุยังเนี่ย ของเดือนหน้า เราไปเที่ยวคอนเสิร์ต Blackpink กันไหม
จะได้เจอพี่จีซู
อยากเจอลิซ่าอยากเจอลิซ่า โอ้ย
โชคดีมากเลยอะ
เออมุก
ฮะ
ว่าจะถามตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะ ช่วงนี้แกไปทำอะไรมาทำไม หน้าแกมันดูอ่อนเยาว์แล้วก็หน้าขาวออร่าขนาดเนี้ย แก เก็บของเก่าขายไม่ใช่เหรอ
เก็บขาย เออ
อ่ะ
ก็จะใครจะไปเก็บขายตากแดดเล่าใช่ไหมล่ะเก็บก็ต้องเก็บในร่มไม่งั้นผิวก็คล้ำหมดฉันเป็นผู้หญิงฉันก็อยากดูแลตัวเองเป็นเหมือนกันนะ
หรอ
เอออีกอย่างเนี่ยฉันทำจ็อบเสริมเลยนะฉันก็เป็นแม่บ้านเหมือนแกนี่แหละอยู่ห้องแอร์ทั้งวันน่ะผิวมันก็เลยไม่ค่อยคล้ำเท่าไหร่
แม่บ้านด้วย
เออ
เป็นแม่บ้านตอนไหน
อืมฉันมีอะไรจะให้แกด้วยอ่ะ แกตามฉันมา
โอ้
เร็ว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 
โอ้โอ้โอ้
เร็ว
แต่หน้าแกมันดูขาวแบบละเอียดมากเลยนะ โอ้โห บ้านหลังใหญ่มากอะ อย่าบอกนะว่าเป็นบ้านของแกอะ
ไม่ใช่ เปล่าเป็นบ้านเจ้านายอ่ะพอดีว่าฉันรับจ็อบมาทำงานที่นี่บ่อย
อ๋อ
สวยใช่ไหม
สวย
เออ เออฉันมีอะไรจะให้แกด้วยอ่ะรอแป๊บ
Balenciaga X Gucci อยากได้ใบนี้2-3 แสนเลยนะเนี่ย Hermès Birkin ปะเนี่ย
มาแล้ว
เอ้ย
มาดูนี่เลยไว้
มีอีกเหรอ
มานี่เร็ว
อะไรอะ
เครื่องสำอางอ่ะแกอยากได้ไหนอ่ะแกเอาไปเลยนะ
จริงเหรอ เฮ้ย นี่มัน แป้งชาแนลเลยนะแก ฉันเอาได้จริงเหรอ
เอาได้สิแกเลือกไปให้หมดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเจ้านายฉันก็ซื้อให้ฉันใหม่อ่ะ
เดี๋ยวนะมันมีแต่ของแบรนด์เนมอะ เคาน์เตอร์แบรนด์ทั้งนั้นเลยอะนี่ก็เรียกชาแนลอะ
เอาไปเถอะ
ขอบใจนะ อุ้ยสวย
นี่อีกนี่อีกนี่มีน้ำหอมด้วยนะ
หอมของอะไรอะ อุ้ยยี่ห้อนี้ไม่เคยเห็นแต่น่าจะแพงอะ
ฮัลโหลครับพี่มุก วันนี้ผมส่งคนที่ผมชอบอะไปสมัครงานบริษัทพี่นะ ฝากตัวด้วยครับพี่
รู้แล้วนะหวังว่าคนนี้เนี่ยจะเป็นคนสุดท้ายนะจะได้สมหวังสักทีแค่นี้แหละ วันนี้มีพนักงานใหม่มาสัมภาษณ์อะเรียกเขาเข้ามาได้เลย
ได้เลยครับ เชิญครับคุณไอซ์
ค่ะ
ด้านนี้เลยครับ
มุก มุก ใช่แกป่ะ
จำคนผิดแล้วล่ะ
บอส ไม่น่าจะผิดนะครับบอสก็ชื่อมุกไม่ใช่เหรอครับ บอส
ว่าไงไอ้ คือฉันไม่ได้ตั้งใจจะโกหกแกนะ ก็แกบอกว่า แกเกลียดคนรวยนี่ฉันก็เลยต้องทำแบบนี้อ่ะ
โอ้ยไอคนรวยที่ฉันเกลียดเนี่ยมันไม่ใช่คนรวยทุกคนบนโลกซะหน่อยไอคนรวยที่ฉันเกลียดเนี่ยมันคือเจ้านายของฉัน ไอขนุนเน่านั่นน่ะ
ชื่อขนุน ขนุน ที่มีพี่สาวหรือเปล่า
ใช่เลยร้ายทั้งพี่ทั้งน้องเลยแกรู้ไหม ไอ้บอสขนุนเน่านั่นน่ะวันนั้นฉันไปสมัครเป็นพนักงานออฟฟิศที่บริษัทเขาฉันเรียกชื่อเขาผิดไปแค่นิดเดียวเขาย้ายแผนกฉันไปเป็นแม่บ้านน่ะแล้วใช้งานฉันทั้งเช้าทั้งเย็นไม่พอนะยังเพิ่มหน้าที่ให้ฉันไปเป็นเลขาส่วนตัวเขาอีกแกคิดดูเขากะที่จะให้ฉันอยู่กับเขาตลอด24 ชั่วโมงเลยหรือไงเงินเดือนก็ไม่เพิ่มอ่ะ
หาเรื่องเข้าตัวจริงๆเลยเฮ้ยไอ้ฉันว่าเขานิสัยไม่ดีนะ ฉันว่าเดี๋ยวถ้าฉันเจอเนี่ยฉันจัดการให้
ขอบใจมากนะแก
ไม่ต้องห่วง
สัมภาษณ์งานเป็นไงบ้างครับพี่มุก
บอส นี่คุณกะจะตามติดฉันเป็นวิญญาณไปทุกที่เลยหรือไงคะ เสียใจด้วยต่อไปนี้เนี่ยคุณสั่งงานฉันไม่ได้แล้วเพราะฉันกำลังจะมีบอสคนใหม่
ใช่แกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการเองอาติลาเข้าไป
พี่มุกอะไรเนี่ย
เออ แก ลากตัวเขาออกไปแบบเนี้ย แกเองจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมเนี่ย
คือ ไอ้ขนุนเน่าเจ้านายเก่าแกอะ จริงๆแล้ว เป็นน้องชายของฉันเอง คือฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะโกหกแกเลยนะเพราะมันแท้ๆเลยอะทำให้ฉันต้องมาปลอมตัวมาเป็นคนธรรมดากับแกอย่างเงี้ยแต่ฉันสัญญาเลยนะว่าฉันจะไม่ยอมให้น้องชายของฉันเนี่ยมาจีบแกแน่นอน
จีบ
จิบ
ฮะ
จิบน้ำหิวน้ำ
จิบน้ำเนี่ยนะ
คอแห้ง พอดีว่าพูดเยอะเกินไปหน่อย เอาด้วยไหมน้ำ
อืมไม่เป็นไรอะ
โอเคโอเค
จิบน้ำเหรอ
จิบน้ำ
โอ้โห เซ็กซี่แบบเนี้ย ต้องจัดหน่อยละ ที่รักลงมากินข้าวได้นะครับ
โอ้ หอมจังเลยอะหอมไปถึงหน้าบ้าน
พลอย นี่คุณไปไหนมา
ไปซื้อผลไม้ที่ตลาดมา
แล้วทำไมคุณไม่บอกผมอ่ะ
โอ้ยเมื่อกี้รีบๆอะหาพัดไม่เจอด้วยก็เลยรีบไปรีบกลับ
อาหารน่ากินจังเลยอะ ไปไหนมา
ไปซื้อแอปเปิลมา พัดเมื่อกี้ไปตลาดมารู้สึกร้อนมากเลยอะพลอยขอไปล้างตัวก่อนนะ
อืม
ตกใจอะไรอะคะ เมื่อกี้ยังสนุกด้วยกันอยู่เลยอะ ทำไมอะหมดแรงแล้วเหรอ
ผมขอโทษนะ ผมคิดว่า พอสคือพลอยอ่ะ
พลอยเหรอ เอาฉันไปเทียบกับนางพลอยเนี่ยไม่ได้นะคะ จืดชืดแบบนั้นเนี่ย ไม่ได้ครึ่งฉันเลย พัดคะ ฉันว่า คุณกับฉันเนี่ย ก็เข้ากันดีนะคะ ไว้ถ้าพลอยไม่อยู่เนี่ย เรามาสนุกกันอีกนะคะ
พอส ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ
ใครสนล่ะคะ มันก็แค่ลูกเมียน้อยทำไมจะมีผัวคนเดียวกันไม่ได้
ไม่อ่ะ ผมไม่มีวันนอกใจพลอยหรอกนะ
ถ้าไม่อยากให้พลอยรู้เรื่องนี้ ก็อย่าขัดฉัน วันนี้พลอยไม่อยู่ มาสนุกกันดีกว่า
ไม่ ผมทำแบบนั้นไม่ได้
ใจเย็นสิคะ ไม่ต้องเขินหรอก ก็อย่างว่าแหละ อยู่แต่กับผู้หญิงเฉยๆ ก็คงน่าเบื่อตาย ผู้หญิงแบบนั้นเนี่ย ใครก็คงไม่อยากได้เป็นเมีย
นี่พอส อย่าว่าพลอยแบบนั้นอีกนะ
พัดคะ อย่าขึ้นเสียงใส่พอสสิคะ พอสบอกแล้วไง ว่าถ้าไม่อยากให้พลอยรู้ว่าเราสองคนมีอะไรกัน ก็ทำตามคำสั่งพอส
ก็ ผมไม่รู้อ่ะผมเข้าใจผิดผมนึกว่าคุณคือพลอยอ่ะ
จะเข้าใจผิด มันก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วอยู่ดีค่ะ
แล้ว เมื่อไหร่เรื่องนี้มันจะจบอ่ะ
พอดว่า เรามาสนุกกันอีกรอบดีไหมคะ
ไม่อ่ะ ผมไม่ทำ ผมจะบอกเรื่องทั้งหมดกับพลอย
คิดว่ามันจะเชื่อคุณเหรอคะ ถ้าเกิดว่าพอสบอกว่า คุณจะปั้มพอส คุณคิดว่ามันจะเชื่อใคร
ไม่จริงอ่ะ พลอย
ไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะเป็นงูพิษได้ขนาดนี้ ขนาดแฟนน้องยังไม่เว้นเลย
ฉันไม่เคยเห็นแกเป็นน้อง เป็นแค่ลูกเมียน้อย อย่าเสนอหน้ามานับญาติกับฉัน
นี่มันเกินไปแล้วนะ
อย่าโมโหสิพลอย ฉันกับผัวแกเนี่ยมีอะไรกันแล้ว แกจะรับได้หรือไม่ได้เนี่ย ยังไง แกก็ต้องใช้ผัวร่วมกับฉัน
ไม่จริงนะพลอย มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันอ่ะ ผมไม่ได้รักเขานะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิคะพัด เมื่อวานคุณยังชมพอดไม่หยุดเลยอะ
ออกไปจากบ้านฉันได้ละ
ไว้มาสนุกกันใหม่นะคะ
พลอย ผมขอโทษนะพลอย คือว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอ่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นนะพลอย คุณเชื่อผมนะ
คุณมาขอโทษฉัน ตอนที่คุณนอกใจนอกกายฉันไปแล้วเนี่ยนะ
พลอย คือว่า มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆนะ คือว่าพอสเขาเข้ามาที่ห้องเรา แล้วก็ใช้น้ำหอมของคุณน่ะ ถ้าผมรู้ว่าเป็นพอสผมก็จะไม่ทำแบบนี้อ่ะ ขอโทษนะพลอย ผมรู้ว่าผมผิด ผิดที่ ผมไม่ทันสังเกตอะไรอ่ะ แต่คุณบอกผมทีได้ไหมว่า มีทางไหนที่ผมจะไม่เสียคุณไปอ่ะ ผมพร้อมจะทำทุกอย่างเลย ขอโทษนะ คุณให้โอกาสผมอีกครั้งนะพลอย นะพลอยนะ
ถ้าคุณยอมรับในความผิดพลาดของคุณครั้งนี้ ฉันก็ให้อภัย แต่ถ้ามันมีครั้งที่สองอีก ฉันจะไม่มีวันให้อภัยคุณเด็ดขาด
ผมขอโทษนะ ผมสัญญานะพลอยว่ามันจะไม่มีครั้งที่สองอีกอ่ะ ผมรักคุณนะ